แพทย์ทหารได้ลงพื้นที่ชายแดนโนนหมากมุ่นให้บริการตรวจสุขภาพแบบครบวงจรเสริมศรัทธาและสร้างสุขให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยกองแพทย์สำนักงานสนับสนุนหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำชุดแพทย์ทหารเคลื่อนที่ลงพื้นที่ให้บริการตรวจสุขภาพแก่ประชาชนณองค์การบริหารส่วนตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วค่ะเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตด้านสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดนโดยให้บริการทางการแพทย์อย่างครบวงจรนะคะอาทิการตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจทันตกรรมตรวจวัดสายตาและประกอบแว่นตารวมถึงการฝังเข็มบำบัดค่ะพร้อมทั้งได้ให้คำแนะนำด้านสุขภาพอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเองด้วย ไม่เพียงเท่านั้นค่ะทางหน่วยแพทย์ยังได้มีการจัดทีมเดินเท้าเข้าไปถึงหมู่บ้านเพื่อดูแลกลุ่มเปราะบางอาทิผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางมารับบริการณจุดตรวจได้เพื่อเป็นการให้บริการแบบครอบคลุมและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างแท้จริงค่ะ กิจกรรมดังกล่าวได้รับความร่วมมือและการตอบรับจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดีมีผู้เข้ารับบริการกว่า 250 คนนะคะ ซึ่งนอกจากจะได้รับการตรวจรักษาแล้วทางหน่วยยังได้มีการมอบยาและเวชภัณฑ์เบื้องต้นให้แก่ผู้นำชุมชนเพื่อใช้ในการดูแลประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและผู้สูงอายุด้วยค่ะ การลงพื้นที่ในครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการดูแลสุขภาพกายหากแต่ยังเป็นการสร้างสายสัมพันธ์สร้างความเชื่อมั่นและเสริมศรัทธาระหว่างกองทัพไทยกับประชาชนอันเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืนในพื้นที่ชายแดนค่ะ